สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากมายเลยค่ะค่ะอาจารย์ขออนุญาตนะคะเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่านนะคะขอให้เปิดทางให้อาจารย์ได้พยากรณ์ดวงชะตา ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้แม่นยำชัดเจนนะคะ พลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับท่านว่าอย่างไรบ้างนะคะพลังงานใบที่1ค่ะไพ่8ถ้วยนะคะการละทิ้ง การเดินจาก การ move on ออกจากปัญหาบางอย่างนะคะท่านสามารถที่จะตัดสินใจไปแล้วก็ได้นะคะ แน่นอนค่ะถึงแม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้นะคะมันมีไพ่6เหรียญ ท่านอาจจะ เขาเรียกว่าอยากไปแต่อีกคนมางอนง้อไว้หรือเปล่าหรืออยากเปลี่ยนงานเจ้านายไม่ให้ออกและยังยื่นโอกาสดีๆให้ท่าน มันอาจจะเป็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะพอเราจะตัดสินใจไปจริงๆ พอเราตัดใจได้แล้วอ่ะ เขาคนนั้นกลับไม่ยอมปล่อยเราอ่ะราชินีถ้วย ผมยังต้องการคุณ โปรดยังอยู่กับผมเถอะก็ได้ฉันยังต้องการคุณอย่าเพิ่งไปเลยหรือทำงานโอ้คุณทำงานเก่งมีผลงานนะ พอเราจะไปจริงๆอ่ะนะคะมันก็จะมีโอกาสแบบ เข้ามาตลอดอีกนะคะไพ่ Emperor และจริงๆแล้วท่านมีความสามารถไพ่ใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของความรักด้วย ท่านเป็นคนมีคุณภาพเป็นคนดีนะคะเป็นคนมีความซื่อสัตย์จริงใจกับคนอื่นเป็นคนมีความรู้ความสามารถทุกคนจึงจริงๆแล้วยังต้องการท่านความรักก็เหมือนกันพอท่านไปจริงๆเขาก็รู้แหละว่าเขายอมเสียท่านไม่ได้หรอก เพราะที่ผ่านมาท่านก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเขาอาจจะรู้ว่าตัวเขานั่นแหละที่ไม่ดีพอนะคนรักของท่านน่ะ เขาอาจจะรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขาให้เวลาท่านน้อยไปก็ได้นะคะ โอเคค่ะไพ่เดอะซันขึ้นมาแปลว่าจะมีการได้โอกาสดีๆในเรื่องของเงินรายได้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆโชคลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆอาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้นะเนี่ยนะ เพราะว่าไพ่แบบดูดิ The Sun Emperor Wheel of Fortune ขึ้นสักขนาดนี้เนาะ เสี่ยงโชคได้นะแบบนี้ เลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถก็น่าจะให้โชคนะ พลังงานใบสุดท้ายเป็น6ดาบ คือการคลี่คลายก้าวข้ามผ่านปัญหาได้หมดนะคะนี่คือดวงของชาวพิจิกค่ะ เราพูดประเด็นเรื่องงานอีกครั้งนะคะหนึ่งนะคะอาจารย์ก็ยังพูด ได้2ประเด็นเหมือนกันว่า1บางท่านนะ อาจจะเบื่อกับงานเดิมๆมันเหมือนกับมันหมด passion กับที่เดิมก็ได้ท่านจะมองว่าที่ใหม่ที่เขากำลังยื่นโอกาสดีๆให้กับท่านเนี่ยเสนอเงินเดือนเสนอตำแหน่งเนี่ยอุ้ยมันท้าทายเหลือเกินท่านอยากไปบางท่านก็ move on ไปแล้วจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะแต่นั่นแหละบางท่านก็อาจจะเป็นที่เก่าอีกเนี่ย เจ้านายเก่าหัวหน้าเก่าโอยอ้อนวอนแล้วทีเนี้ยผู้ใหญ่เจ้านายไม่อยากให้ไป เสนอเงินเสนอบทบาทมากขึ้นมันก็จะทำให้ท่านเนี่ยไปไม่ได้ก็มีบางท่านนะฮะบางท่านก็อยู่ต่อกันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะความรักค่ะอันนี้แน่นอนว่าไม่ได้เลิกกันนะ ถ้าความรักเนี่ยไม่ได้เลิกนะคะเพราะว่าเนี่ยนั่งคู่กันอยู่ตรงนี้ราชาดาบกับ ราชินีถ้วย ถึงแม้ว่า นิสัยใจคอของเราไม่เหมือนกันนะคะแต่ด้วย ความดีของแต่ละท่านน่ะยังมีบทบาทอยู่ในใจของเขาอยู่ของเราอยู่เงี้ยนะคะต่อให้จะมีปัญหาบ้างจนเราคิดว่าเราทนไม่ได้เราจะไปจริงๆแต่แล้วคนคนนั้นน่ะเขาจะรู้แล้ว พอท่านจะไปจริงๆเนี่ยอาจารย์ว่าเขาง้อในที่สุดท่านก็ใจอ่อนก็ยังอยู่กันต่อ มันก็จะเกิดแบบนี้นะคะและข่าวดีเนี่ยในเดือนนี้ชาวพิจิกท่านมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเหมือนกันค่ะนะไพ่รถไพ่บ้านขึ้นมามีเกณฑ์โชคลาภลอยเหมือนที่อาจารย์พูดนะคะก็ขอให้เกิดขึ้นปังๆเหมือนที่ดวงขึ้นนะคะโอเคเรามาเจาะเรื่องงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พลังไพ่บอกว่ายังไงเรื่องงาน Page of Cup เด็กถือถ้วยนะคะ5ไม้เท้า6ถ้วย จริงอะค่ะเรื่องงานเนี่ยอยู่ที่ท่านตัดสินใจนะถ้าใครอยากเปลี่ยนจริงๆก็เปลี่ยนได้นะคะแต่ถ้าใครไม่แค่มีปัญหาเสร็จแล้วปัญหามันคลี่คลายลงท่านก็ยังอยู่ต่อได้นะคะแล้วอยู่ต่อแบบมีความสุขด้วยเพราะเป็น6ถ้วยทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วมันกลมกลืนกันละสามัคคีกันละรวมเป็นหนึ่งได้แล้วอะไรประมาณนี้ในเรื่องทีมงานทีมเวิร์ก หรือในเรื่องของผลประโยชน์นะคะท่านก็จะได้มากขึ้น นะคะจากที่มันมีปัญหาตอนแรกแต่แล้วมันก็คลี่คลายไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินชาวราศีพิจิก10เหรียญขึ้นมาเงินปังเลยค่ะทีนี้ เรื่องของโอกาสเข้ามาเลยค่ะนะคะ4ถ้วยแล้วก็พลังงานไพ่1ดาบนะคะอาจารย์ขอปิดไพ่แป๊บหนึ่งโอเค นะคะการเงินหลั่งไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะนะเงินก้อนใหญ่ๆอาจจะมีเกณฑ์โชคลาภลอยได้นะคะเลขทะเบียนบ้านที่อาจารย์พูดไปนะเงินจากลาภลอยจากความสามารถการเงินเด่นมากเลยค่ะงานเงินเด่นขอเจาะความรักอีกครั้งนะคะความรักเป็นยังไง ความรักเป็นไพ่พลังงานหนึ่งถ้วยนะ7เหรียญโอ้คนนั้นเขาก็เนี่ยเศร้าเลยทีเนี้ย ยืนคอตกไหมอย่างเงี้ยไม่อยากเสียท่านไปหรอกค่ะนะความรักในจริงด้วยเนี่ย Wheel of Return ค่ะความรักนะถ้ามีปัญหากลับมาเป็นครอบครัวเป็น ความรักที่สมบูรณ์พูนสุขได้อย่างแน่นอนหรือใครโสดเจอคู่แท้แน่นอนเพราะขึ้นหมายเลข10 Wheel of ในดวง2ครั้งเห็นไหมฮะแปลว่าคู่ชะตาฟ้าลิขิตคู่พรหมลิขิตนั่นเองที่จะได้เจอนะคะสำหรับคนโสดเนาะแต่ถ้าคนมีคู่ก็ถือว่ายังไงท่านก็เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไม่ไปไหนหรอกค่ะนะคะขอสรุปด้วยไพ่ Oracle ชุดแสงสุขค่ะ พลังงานไพ่ใบนี้อาจจะมองว่า เขาเรียกว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าเป็นประเด็นปัญหาให้เรามองข้ามทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บ้างก็ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถยังเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกันได้นะคะบางสิ่งถ้ามันจะขัดหูขัดตาเราบ้างเราก็ ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะคะมันจะทำให้เราแบบหงุดหงิดใจเปล่าๆนะ แล้วก็อีกใบค่ะ ไพ่ยังบอกว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันอาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะถ้าเรารู้สึกว่า ทำอะไรแล้วมันรู้สึกเหนื่อยล้ามันรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมี passion นะเราก็ต้องดึงพลังเราใหม่นะคะถ้าเป็นอย่างนี้บางท่านจะอ่อนพลังจะล้าจะเบื่ออยู่นะคะ อาจารย์ขอไพ่เปิดเพิ่มนะให้เข้มแข็งน่ะจริงๆด้วยเนี่ยเห็นไหมคะอย่ายอมแพ้กับโชคชะตา ต้องเขาว่า ดึงพลังตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ ต่อสู้ การปะทะหรือการ ปะทะแบบ เขาเรียกประลองกำลังมากกว่าอาจารย์มองการหยั่งเชิงอ่ะคนอื่นน่ะนะว่าสมรรถภาพของเราเนี่ยสูสีกับเขาไหมเรา ยังมีโอกาสที่จะ ชนะหรือเปล่าเนี่ยมันก็ดีนะคะการได้ประลองกำลังได้อะไรอย่างเงี้ยไพ่เขาน่าจะบอกว่า ท่านน่าจะต้อง เหมือนกับ ดูความสามารถของตัวเองกับคนอื่นว่า อยู่ขนาดไหนแล้วเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เท่าเขาหรือมากกว่าเขาได้อันนี้เป็นความคิดที่ดี นะคะเพราะเนี่ยถ้าเราเฉยๆนิ่งๆอย่างเงี้ยมันชีวิตมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเราจง ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ ปรับปรุงตัวเองไพ่จะบอกงั้นว่าทำได้เห็นไหมคะในที่สุดท่านก็จะเป็นที่ยอมรับ เพราะท่านสามารถทำตามเป้าหมายตามความคิดความฝันของตัวเองเกิดความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนคนในครอบครัวก็คนในสังคมด้วย ก็จะยอมรับในตัวท่านนั่นเองนะคะขอใบสุดท้ายค่ะ ไพ่บอกว่าอยู่ในกฎเกณฑ์กติกาค่ะอาจารย์มองท่านไม่เป็นคนนอกลู่นอกทางจริงๆเคารพกฎค่ะกฎเป็นกฎค่ะนั่นแหละคือตัวท่านแหละนะคะโอเคค่ะขอให้ท่านมีความสุขนะคะยึดมั่นความถูกต้องคือสิ่งที่ดีแล้ว ต่อไปนี้ชีวิตท่านก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ